ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายหน้าคอกนะครับเนาะ ของแม่จุ๋มนะครับเด้อ อยู่โนนสังครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามด้วยครับว่าเราอยู่บ้านใด มื้อนี้สิมาเปิดควายแม่ลูกครับผม เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับ นะครับผมสวัสดีครับแม่จุ๋มครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่บ้านใดอำเภอใดแม่บอกนะครับ
บ้านนาล้อม ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสังจ้า
จังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำพู
นี่ครับผม จำได้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับบ้านเกิดเมียงนอนเจ้าของ
จ้า
ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผมสายเลือดได้แม่แม่เนี่ย
หอยสายอุทัยพุ่นเด้อจ้านี่
สายอุทัยธานี
จ้า
สูงยาวเขาดีครับผม
สูงร้อยสี่สิบสี่พุ่นเด้อนี่
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่บวก
ร้อยสี่สิบสี่บวกครับผมใหญ่ดีครับผม <coughs> เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อครับเด้อ
จ้า
แข้งขาใหญ่ครับผม ควายบ่มีตำหนินะแม่เนาะ
บัวค่ะ
ควายใหญ่ยาวดีเด้อครับเด้อพวกนะ
เอาไปไล่ลูกมาแม่
นี่แหละครับผม นะบ่เป็นหยังแม่ไฟเด้อนี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับดึงไว้ก่อน
จอดจอด
ควายตัวนี้อยู่ในท้องท้องได้เดือนแล้วครับ
จะได้สองสามเดือนเขาแล้ว
สองสามเดือนเขานะครับมีใบพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า มีใบพร้อม
นี่นะครับเด้อทับเจ้าสันครับผม
จ้า ทับเจ้าสั้นจ้า
มีใบมีหลอดครับผม นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ เบิ้งครับ มือผสมครับผม ในใบก็ประมาณสามเดือนที่แม่ครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
จ้า ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามครับผม
จ้า
แม่นี่ซื้อไว้จังไหนแม่มีซื้อบ่
บ่ทันมีซื้อของเก่ามาไหม
โอ้บ่ทันนี่มีซื้อเด้อครับโอ้ใหญ่ดีครับผม สูงร้อยสี่สิบสี่บวกว่าท่านเบิ้งเบิ้งครับผมเบิ้งเอาเด้อ เอฟ ซี ครับแฟนคลับผู้ใดสนใจควายใหญ่ครับผม ถึงสิบ่ถึงถึงสิบ่ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกแต่ว่าก็พัฒนาไปได้ครับผม
ยาวดี
ยาวดี
จ้า
ยาวก็นี่ก็มีแต่รถไฟแต่ละครับ เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับเบื้องด้านข้างเด้อครับเด้อ ควายแม่ลูกครับผม ลูกตัวนี้
ลูกสายกลมจ้า
ลูกกลม ลูกกลมเด้อครับเด้อกลมครับ
กรมปศุสัตว์จ้า
กรมปศุสัตว์ลูกแม่ย่างดี โอ้ยว่ามันตัวผู้มันเป็นตัวแม่ตัวนี่ลูกแม่ครับ
ลูกได้ ลูกได้สิบเดือนแล้ว
ลูกได้สิบเดือนครับเด้อเบิ้งครับผมตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจนสายเลือดอุทัยธานี นี่นะครับเบิ้งเบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อได้ลูกตัวที่ไหนละแม่
ตัวที่สามค่ะทอง
ตัวที่สามขาทองทับเจ้าสันเนาะครับเนาะ
จ้า
สวยงามครับผมใหญ่ยาว
ลูกหูคือหยังนี่
โอ้เลี้ยงง่ายป่ะแม่
เลี้ยงง่ายกินเก่งนี่
มึงดูครับแข้งขาเด้อครับเด้อแม่ลูก เบิ้งแข้งเบิ้งขาคือกันเบิดครับ
โอ้
บ่แม่นลูกเสียบเด้อครับ เอฟ ซี ลูกแท้ๆครับบ่แม่นลูกเสียบครับผม
ยืนกล่องนะ
นี่แหละครับผม เบิ้งบ้านท้ายดีๆครับเด้อ คมนี่จะเปิดราคาเท่าไหร่เนาะแม่
สองแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
สองแสนห้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
จ้า ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อแม่ลูกครับผมแม่ลูก แม่ลูกเบิ่งหน้าตาแม่นะครับเบิ่งเบิ่งบั้นท้ายลูกเด้อครับเด้อลูกได้สิบเดือนแล้วครับเป็นลูกกลมครับผม นี่แหละครับผู้ใดสนใจเอาเบอร์โทรอีกนี่แม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามครับผม
จ้า
จ้างเด็กะกิ่งกลางสอบถามแม่เราได้เด้อครับเด้อโอ้เชือดงามดีครับควายแม่นี่ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำพ่
ครับสวยดีครับผม ถึงราคาจะ ซ้ำนี่แต่ว่าเขาก็รู้เนาะว่าเออ
จ้า
เป็นลูกแม่ในท้อง ก็เอามาแพงเด้อครับ เอฟ ซี เด้อบางคนก็จะว่าเปิดแผงไหนซ่องนี่บ่แม่นทั้งสั้น เพิ่นก็ซื้อมาแพงคือกันบัดยามถือก็มีถือคือกันครับผม
สาย สายพัฒนา บ่อยากอายพุ่นละจ้ะ
ควาย แม่นครับผมเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับผม ข้าสั้นเท่านี้นะแม่เนาะครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผมสวัสดีครับ
จะยืน